ผมคุยกับผีนะ เหี้ยมืดจังวะหลอนจัดห้องนี้ฮะ
เจอ
เช็คเช็คเช็ค
ไอ้สัสเอ้ยตากูคืนบ้างเดี๋ยวมึงเจอ เล็งให้ดีนะ
ไม่ต้องเล็งไม่ต้องเล็งยิง
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการวัยโจนะครับและอยู่กับผมเว่ยผู้เล่นพรสวรรค์นะครับวันนี้ผมมีความรู้สึกว่าอยากจะมาล่าท้าผีนะครับแต่ว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างอะดิผมก็เลยมาล่าท้าผีในเกมออนไลน์กันนะครับที่มีชื่อว่า Phasmophobia ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วผมจะหลอนผีหรือผีจะหลอนผมก็รอดูกันเลยครับก็ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม phasmophobia นะครับ phasmophobia เนี่ยผมลองไปหาความหมายมาแล้วมันคือโรคกลัวผีแบบโรคกลัวผีขั้นสุดเลยเห็นอะไรนิดหน่อยก็คิดว่าเป็นผีนะครับแต่สำหรับผมก็ไม่เท่าไหร่ครับความกลัวผีไม่เคยมีสำหรับผม และเกมเนี่ยมันมีขายใน Steam ที่ราคา สองร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับผมเกมนี้จะเล่นได้ทั้งหมด สี่ คนและรองรับระบบ วี อาร์ ด้วยครับผมก็ผีมีทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับแต่ละตัวก็ใช้อุปกรณ์ในการจับไม่เหมือนกันนะครับผมตอนนี้ผมก็รอเด็กข้างบ้านให้รหัสผมมาอยู่และตอนนี้มันก็ได้ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพร้อมยังไอ้ฟิล์ม
พร้อมยังพร้อมยัง
พี่ฟิล์ม
มึงกด ready แล้วมึงถามกูทำไม
อ๋อโทษโทษโทษ
เดี๋ยวมึงเก็บของรอเลยเดี๋ยวกูอ่านเอง
ชื่อผีชื่อเฮียอะไรวะพี่อาเลนบาวพี่ฟิล์มมึงนั่งทำเฮียอยู่เนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวมึงเอาของไปวางไว้หน้าบ้านนะ
อย่างมืดเลย หน้าบ้านใช่ไหมพี่
วางของไว้เลย เดี๋ยวมึงก็เข้าไปเก็บของไปที่เราของมาอีก
ครบยังวะพี่ฟิล์ม
มึงอย่าเพิ่งเก็บของนะมึงเอาของวางไว้หน้าบ้านก่อน
ผมวางไว้หน้าบ้านหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วของหมดแล้วของหมดแล้ว
หมดแล้วฮะ เก็บอะไรดีวะพี่เอาอันนี้กัน
มึงอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ
นี่ผมเก็บเก็บวิทยุมาแล้วพี่ผมอยากเดี่ยวกับผีแบบพี่ฟิล์ม
มึงใจเย็นดิ
อ๋อโทษโทษโทษ
เดินเดินเข้ามาเลย
เดี๋ยวเข้าไปเลยครับพี่
เดินเข้ามา
แม่งโคตรมืด
มึงอยู่ใกล้กูปะ
พี่อยู่ไหนอ่ะ
เอาอย่าเพิ่งแยกดิ
เนี่ยผมอยู่แถวหน้าบ้านอยู่เลย
เออเนี่ยแหละใกล้ๆกู
นี่ไง
ตัวมึงหลอนยังวะ
หลอนดิพี่
ตามมาตามมาเดินตามกูมา มึงเปิดไฟฉายดิมึงเปิดไฟฉายดิเว้ย
เฮ้ยพี่เล่นผิดนี่เปิดแล้วไม่เปิดไฟตรงนี้ก่อนหรอ
มึงก็เปิดดิมึงเห็นมึงก็เปิดดิ
ไอ้เว้ยแล้วมึงย่อไหมอ่ะ
อ๋อผมย่ออยู่เหรอว่าละ เอ้า
เร็วเร็วกูยืนรอมึงเปิดไฟอยู่เนี่ย
ผมไม่เห็นในวงกลมเล็กๆว่ะพี่
มึงกดให้โดนมันอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวกูเปิดเองไอ้เหี้ยเอ้ยมีไฟฉายแต่เสือกโง่มึงโง่อย่างงี้วะ
เต็มที่เต็มที่เต็มที่ ไอสัตว์ฟิล์ม
ห้องนี้ไม่มีว่ะมึงออกไปว่ะ
พี่มีไอ้วัดอุณหภูมิที่อะไรนั่นบอกพี่
มีมีมีเนี่ย
แล้วพี่ไม่วัดอ่ะ
กูก็วัดอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอโทษทีโทษที
ห้องนี้ไม่มีว่ะออกมาออกมา
ห้องด้านหน้าไหนของพี่นะ
มึงได้เดินตามกูปะเนี่ย
ไม่ได้เดินตามแล้ว
กูบอกให้มึงเดินออกมามึงแกหลอนดิ
เอาก็เปิดน้ำไงงงอะไรแล้วโอ้โห
เดินตามมาเดินตามมา ว่าแม่งน่าอยู่ข้างล่างว่ะ
ที่ห้องเฮียนี่ก็
ลองมาดูลองมาดูอ่ะ
ทำไมแม่งมืดๆวะ
เดินตามกูมาดิมึงมีไฟฉายอ่ะ
วัดยัง
มึงเปิดไฟดีๆดิ
ดีสุดแล้วเฮ้ยยี่ฟิล์มอยู่ไหนเนี่ย
มึงก็เดินตามกูดิ
ตอนนี้อยู่ไหนแล้วโอ้โหแม่งมืดชิบหาย
มึงมึงมึงมีไฟคนเดียวกูไม่มีไฟไอ้สัตว์มึงอย่าหลอน
แล้วอยู่ไหนล่ะ
เออเนี่ยเนี่ยข้างหน้ามึงอ่ะ
อ๋อตรงนี้ตรงนี้
มึงกูถ่ายแม่งเลยสัตว์
มึงจะถ่ายหาพ่อเหรอพี่ฟิล์ม
โอ้ยใจกูเองพี่
เป็นไงพี่ตรงไหนตรงไหน
ไม่มีว่ะไม่มีว่ะ
ห้องนี้ไม่มีเหรอ
เดี๋ยวมึงเดินตามกูมานะ
เนี่ยผมเดินตามเรื่อยๆเลยผมติดตูดเลย
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรพี่อะไรอะไรอะไรตรงไหนเนี่ยพี่ฟิล์ม
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้แถวๆเนี้ยเออนี่ไงนี่ไงอยู่นี่
ผมคุยกับผีนะ เหี้ยมืดจังวะหลอนจัดห้องนี้ฮะ
เออ
เปิดเปิดไฟกันเนี่ย
มึงหาที่เปิดไฟด่วนเลยมึงมีไฟฉาย
ฮัลโหลเฮ้ยไม่ต้องพูดว่าอะไรนะพี่
มึงหาที่เปิดไฟก่อนฟังกูดิ
นี่ผมเจอแล้ว
เออเปิดดิ
เฮีย
เอามึงก็เปิดดิเฮ้ยมึงหลอนปะเนี่ยเออ
ก็เปิดแล้วไงโอ้
นี่นี่นี่
ย
ห้องนี้หรือเปล่าวะ
ดู something
เนี่ยนี่อยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำตามกูมาเร็วเร็วเร็ว
เอ้าสรุปห้องน้ำอยู่ตรงไหนเนี่ย ไอ้เหี้ย
มึงมึงเดินมึงเดินมา มึงเข้ามาห้องเดิมมึงเข้ามาห้องเดิมเออเดินตามเดินตามกูมา
ห้องเดิม เดินตามอยู่เดินตามอยู่
พูดกับผีเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มึงเอาพูดกับผีมึงจำชื่อผีได้เปล่า
ชื่ออะไรวะคาเรนบาวคาเรนบาวคาเรนบาว
ไอ้เหี้ย
คาเรนบาว
เออมึงยืนอยู่ตรงนั้นนะ
คาเรนบาว
Show yourself.
เดี๋ยวกูไปเอาของก่อนมึงพูดไปเลยมึงพูดไปเลย
Show yourself Show yourself do something do something
เดี๋ยวกูจะซ้ำหน้ามึงอะซ้ำติงอยู่งั้นน่ะ
โอ้ยเหี้ยมึงก็โหดจังเลยพี่ฟิล์มสัตว์ Give me a sign
เร็วพูดไปเรื่อยๆเร็ว
Give me a sign Give me a sign
เดี๋ยวมึงอาจจะตายพูดอยู่งั้นน่ะ
Give me a sign เอ้าไหนมึงบอกให้กูพูดไงพี่ฟิล์ม Fuck you Fuck you God Hello Fuck you Karen Nothing Fuck you Karen
กูหามึงอยู่ตอนเนี้ย
ผมก็หาพี่อยู่เอ้ยผมได้ยินเสียงประตู
เออกูเองกูเองกูเอง
อ๋อมึงเองเหรอ โทษทีพี่ฟิล์มผมคิดว่าผี
กูเอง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 
เสียงเฮียอะไรวะ
ไอ้เหี้ยผีแม่งแกล้งกูอ่ะ
เฮ้ยมันเปิดไฟไม่ได้แล้วพี่
ผีมันแกล้งว่ะ
ผีดับไฟผีดับไฟ
นี่กูเจอมาแล้วกูเจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้ว
มึงอยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่ข้างหลังมึงอะ
อ๋ออ๋ออยู่นี่พี่ฟิล์ม
กูว่ามึงมีปัญหาทางสรรพนามด้วยมึงเดี๋ยวมึงเรียกพี่เดี๋ยวมึงเรียกเรียกมึงอะไรของมึงเนี่ย
อ๋อโทษทีโทษทีพี่ผมอินไปหน่อย
อี เอ็ม เอฟ ห้า
อี เอ็ม เอฟ ห้าเหรออันแรกใช่ไหม
อันสองอันสองไอ้สัตว์
Freezing
มึงทิ้งมึงทิ้งไฟฉายแม่กูดิ
ได้ได้เอ้ยเฮียแม่งมืดคอด
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่เดิม
มึงเดินตามกูดิมึงกูอยู่ชั้นสี่มึงขึ้นมาเลยเร็ว
โอ้โหกูหาทางออกไม่เจอไหมมึงมาลองมาเป็นกูไหมเฮียมืดชิบหาย
แต่มึงโง่อย่างนี้
โอ้โหแม่งโคตรบักมืดเลย
วังเจอผีหักคอนะมึง
เอาเฮียกูบอกอยู่ให้มึงมารับกูเฮียฟิล์มไอ้สัตว์แม่งมืดชิบหาย
ไอ้เฮียนี่หายหัวเก่งนะกูบอกให้เดินตามกูมา เร็วเร็วเร็ว
ก็กูเดินตามแล้วกูหามึงไม่เจอไงฟิล์ม
มึงเดินตามกูมา
เออไม่ต้องไม่เป็นไรละไม่ต้องละไม่ต้องละไอ้เฮีย ไม่ต้องละไม่ต้องละ ผีแม่งเป็นผีผู้หญิงวะ เนี่ยเด็กข้างบ้านผมเองแม่งเล่นอย่างเหี้ยเลยไหนบอกเคยเล่นไง
กูก็เคยเล่นแต่กูไม่คิดว่ามึงจะเล่นโง่ขนาดนี้โอ้โหให้กูแบกอย่างเดียวก็ไม่ไหวนะบางที
ก็ผู้นำทัพไม่ช่วยเหี้ยอะไรผมเลยครับปล่อยให้ผมโดนผีฆ่าอย่างเดียวเลย
ก็มึงเดินโง่ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมไอ้เหี้ยกูอยู่อีกทางมึงไปอีกทาง
ตุ้มเตี้ยมเหี้ยอะไรมืดขนาดนั้นเย็ดแม่เป็นมึงเดินได้เหรอ
โอ้โหไฟฉายก็มีไม่เปิดโง่ขนาดนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ไม่ต้องเถียงกันเอางี้กูให้มึงแก้แค้นกันเลยมีไข่คนละแพ็คแพ็คหนึ่งเนี่ยจะมีไข่ดิบไข่ต้มไข่ออนเซนสามอย่างให้คนละห้าลูกแต่มึงต้องปิดตาเลือกไข่นะให้มึงเอาคืนกันปิดตามาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนปิดตาเป่าสุกก่อนใครจะเริ่มก่อน อ้าวน้องหวยได้เริ่มก่อนนะครับผมจับให้ดีนะแผงไข่อยู่นี่นะคนละห้าฟอง
เลือกก่อนเลือกก่อน
อ่าไปลองแบบวางบนหัวก็ซิว่าตรงจุดเราไหมอะไรเงี้ย
อ่ะลองลองลอง
แล้วก็แบบ
เออ
เออ ลูกแรกนะไข่อะไรลองดูไป
ไอ้เว้ย
มึงทายก่อนไหมไข่โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
กูว่าไม่ใช่ไข่แล้ว
ไข่ต้ม
ฟองแรกออกไข่ต้มนะครับ อ่าต่อไปเป็นฝั่งนู้น
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้าย
มึงแกล้งโง่หรือมึงโง่จริงเนี่ย
พี่ฟิล์มเขาโง่อยู่แล้วโง่ตั้งแต่เล่นเกมอยู่แล้วฟิล์ม
พูดมากไอ้สัตว์
อืม
จืน
อ่าลูกที่สองไปขวาสักลูก
ดูน้ำหนักดูน้ำหนัก
เออลองนะดูน้ำหนักน้ำหนัก
ไม่ต้องเช็คเช็คเช็ค
ไอ้สัตว์เอ้ยตากูคืนบ้างเดี๋ยวมึงเจอ
เล็งให้ดีนะ
ไม่ต้องเล็งไม่ต้องเล็งจริง
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงหลบปะเนี่ย
ไม่หลบเลย
อย่าไปฟ้องแม่นะไอ้น้อง โอ้ย
อื
โอ้ยดีเนาะโอ้ยอุ้ย
ม อุ้ยแข่งนะแข่งนะ
ลูกนี้น่าจะติดขี้กูบอกเลย
โอ้ อื
อุ้ย
ม
แมนครูด
แม่โดนทุกดอกเสือกบอกเพื่อนกันนะมึงอ่ะไอ้เหี้ย
เป็นไง
กูว่าพร้อมแล้วเหมือนกันอ่ะ
หาเว้ยปะ
อยากโดนเน้นๆใช่
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ยแข็งว่ะ
เงาเงาเงา
โป๊ก่อนเลย
ไอ้เด็กเหี้ย ไหนใคร กูต้องการแก้แค้นนี่เอาใครมาครับ
ไป
มาดิ
อุ้ย เป็นไงไอ้น้อง
ออนเซ็นคุยเลยเนี่ย
พร้อมต่อปะ
พร้อม ไม่มีเหี้ยลูกเนี่ย
โอ้เดี๋ยวกูจะปิดฉากลูกนี้ อย่างนี้นะ อุ้ย
โอ้โห
ทุกคนรอดู one two อุ้ยโดนอยู่งั้นน่ะ
อืมไอ้สัตว์
ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยครับผมแล้วก็คอมเมนต์ไม่ต้องเน้นคอมโบ
ไข่มึงยังเหลือคนละห้าฟองอ่ะเอางี้กูให้มึงหาเกมอะไรกันก็ได้ที่รู้สึกว่ามึงเล่นกันได้อีกไข่ห้าฟองเอาเกมมันกูว่านี่ดีกว่ามึงเล่นเกมบอลกันไหม
เล่นพี่
เล่นพี่
เล่นเป๊ะป่ะ
จัดมาดิ
เอาเกมที่พี่ถนัดด้วยไหมหรอได้หมดอ่ะ แล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ